ยอมรับแล้วว่าสมุนไพรตัวนี้ดีขนาดดีอีหลี นี่สมุนไพรที่ผลิตน้ำกระบทันแย่งกันซื้อขนาดขาดตลาดอีหลีนะครับนี่คือฟ้าทลายโจรเป็นป่าเลยนะพี่น้องไปพุ่น ไปมีเป็นป่าเป็นป่าเลยแหละให้เบิ้งชัดๆนะบางคนอาจสิบ่เคยพ้อ บางคนอาจสิบ่เคยเห็นนี่แหละ <laughs> การกินกินถ้ากินแบบเป็นแคปซูลที่เขาขายนั่นก็ได้นะพี่น้องนะเดี๋ยวตอนนี้อีสานพระเจ้าสิบอกวิธีการกินแบบพื้นพื้นบ้านเขา จัดไปวิธีการกินฟ้าทลายโจรต่อไปนี่บ่แม่นเฉพาะโรคงัววิด <laughs> งัววิดเข้าใจนะครับ หรือว่าพวกไอไอแบบเรื้อรังหรือว่าทอนซิลอักเสบตามสูตรอีสานพระเจ้านี่หายได้นะพี่น้องนะหายเบิดแหละนะครับหนึ่งวิธีการกินเด็ดมาจากหนึ่งยอด สำนี่ก็พอกับเกลือนี่เกลือนะพี่น้องเกลือธรรมดานี่แหละ <laughs> ได้ประมาณจังเสียพี่น้องแล้วก็จิ้มเกลือ นี่เกลือนะครับ <laughs> แล้วก็โมมใส่ปากซื่อๆนี่แหละบอกไว้ก่อนนะพี่น้องขมและขมมากด้วย <laughs> ยัดเลย <laughs> แล้วการเฮ็ดกินอีกวิธีหนึ่งตามนี่คือใบฟ้าทลายโจรส่วนที่เขาตากแห้งไว้แล้วนะพี่น้องตากแห้งนะครับนี่นะครับ <laughs> แห้ง <laughs> แล้วเอาจากประมาณสี่ห้าใบย้อนลงแก้วนะครับย้อนลงไปเลย ตามด้วยน้ำห้อนนะครับนี่น้ำห้อนนะครับ เทไปเลยจากแก้วหนึ่ง ปล่อยทิ้งไว้ให้มันออกตัวยาก่อนเท่านี้เขาไก่กินได้แล้วนะพี่น้อง รวมแต่ทั้งสองอย่างนี่วิธีการกินนี่กินตอนใดก็ได้นะพี่น้องนะเอาตามสบายเจ้าเลยนะครับเพื่อ โตเขาเพื่อสังคมรอบด้านเขานะครับนี่โตต้านโตกำจัด จังซี่นี่ก็ขมนะพี่น้องขมปีเลยนะพี่น้องนะ <laughs> สิซิไม่เบิ้งอีกสนอกว่า <laughs> แต่ถ้ากินไปแล้วนี่จะประมาณจะโดนโดนเติบมันสิเป็นหวานคอเลยนะพี่น้องฟ้าทลายโจรนี่กลืนน้ำนี่หวานคอจ้วยซิม นี่แหละคือสมุนไพรที่ยับยั้งการต้านการทำลายเชื้อกำจัดเชื้อแบบ โรคที่ว่านะนะพี่น้องนะได้ดีเยี่ยมนะครับ